ผมนี่ฟังอาจารย์แล้วผมอยากกลับไปตั้งใจเรียน แคลคูลัสกับ statistics ใหม่เลยนะครับเห็นภาพมากเลยครับผม
ครับ ครับ
เคยสงสัยไหมครับว่าเศรษฐศาสตร์มันมีที่มาที่ไปอย่างไร มันมาจากไหน และทำไมมันเป็นเศรษฐศาสตร์ที่เราเรียนกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ECONnerd นะครับ วันนี้เราเปิดมาด้วย topic ที่ว่าเศรษฐศาสตร์มันคืออะไรกันแน่ และวันนี้ผมอยู่กับรองศาสตราจารย์ ดร.พีระเจริญพร คณบดีประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ดีครับเศรษฐกิจไทยมีเรื่องอะไรให้ศึกษาเยอะเลยฮะ
โอเคครับ แล้วเนื่องจากอาจารย์เนี่ยครับได้คลุกคลีกับเศรษฐศาสตร์มานานเนาะทั้งสอนเองทั้งทำวิจัยแล้วก็เรียนมาด้วยเนี่ยในมุมมองของอาจารย์เนี่ยครับเศรษฐศาสตร์เราเรียนอะไรกันแน่ครับเพราะว่ายกตัวอย่างเนี่ยแบบแพทย์ก็จะเรียนชีวะ
อืม อืม
วิศวะก็เรียนฟิสิกส์นะครับแล้วเศรษฐศาสตร์เราเรียนอะไรกันบ้างครับอาจารย์
ครับ คือเศรษฐศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็น subset หนึ่งของสังคมศาสตร์เนาะสังคมศาสตร์เนี่ยมันก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องของสังคม สังคมเกิดอะไรขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วในอนาคตจะเป็นยังไงโดยมุมมองในแง่ของเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็จะเป็นเศรษฐศาสตร์เพราะฉะนั้นเราเป็น subset ของสังคมศาสตร์แต่ว่าเป็นสังคมศาสตร์ที่มี Nobel Prize เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสังคมศาสตร์ที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ
อ๋อครับแล้วเหมือนผมได้ยินว่าแบบเศรษฐศาสตร์เราคือปรัชญานี่จริงหรือไม่ครับอาจารย์
จริงๆในพื้นฐานของการคิดของมนุษย์เนาะมันมีปรัชญาอยู่พื้นฐานอยู่แล้วนะครับ เศรษฐศาสตร์เนี่ยเริ่มต้นด้วยความเป็นปรัชญา เพราะอะไรเพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันว่าด้วยวิชาที่ พิจารณาถึงการตัดสินใจ ในการทำสิ่งที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับแล้วก็เป็นธรรมในการจัดสรรทรัพยากร ที่มีอยู่อย่างจำกัดทีนี้เวลาคุณจะต้องตัดสินใจเนี่ยนะในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเศรษฐศาสตร์แบบ positive economic นะครับ positive economic ก็คือเศรษฐศาสตร์ที่อธิบายว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรครับแล้วพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทายได้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้มันจะมีความเป็นวิทยาศาสตร์เยอะมากเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอเราต้องมาตัดสินใจว่าเอ๊ะแล้วเราจะจัดสรรทรัพยากรที่มีจำกัดเนี่ยให้กับคนต่างๆที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจยังไงเนี่ยมันจะกลายเป็นแนวคิดที่เป็นปรัชญาว่าสังคมเนี่ยให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆอย่างไร อย่างในอดีตเนี่ยนะครับในการตัดสินใจในสิ่งต่างๆเนาะอย่างเราเรียนเรื่องการปกครองเนี่ยสมัยก่อนเจ้าสมัยพ่อขุนรามคำแหงแล้วบอกว่าอ๋อเป็นพ่อปกครองลูกเนาะก็เป็นผู้ปกครองบอกว่า ผู้อยู่ใต้ปกครองเนี่ยควรจะมีการจัดสรรทรัพยากรยังไง นะครับ เวลาเราตัดสินใจทางด้านทรัพยากรนะตัดสินใจว่า what how and for whom what ตัดสินใจอะไร how ตัดสินใจยังไง ภูมิตัดสินใจเพื่อใครนะครับเราจะจัดสรรสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อใครเนี่ยถ้าเป็นอดีตนะครับเราก็บอกว่าอ๋อก็ให้ผู้ปกครองเป็นคนตัดสินใจ แต่ต่อมาเนี่ยเราก็เริ่มเอ๊ะ มันมีทางอื่นไหมในการตัดสินใจซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นปรัชญายกตัวอย่างเช่นอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติเราจะสร้างเขื่อน นะสร้างเขื่อนเพื่ออะไรสร้างเขื่อนเพื่อมาปั่นไฟคำถามเอาแล้วคนที่อยู่ใต้เขื่อนเนี่ยคุณจะทำยังไงนะครับปรัชญามันก็จะมาบอกว่าเอ้าถ้าเกิดว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะอยู่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เราต้องคุ้มครองสิทธิ์ของเขานะครับถ้าอย่างเงี้ยก็คือคุณสร้างเขื่อนไม่ได้เพราะถือว่าคุณไปละเมิดสิทธิ์เขานะครับแต่ในขณะเดียวกันเศรษฐศาสตร์ใน
ครับ
ช่วงต่อมาเนี่ยเราก็บอกว่าไม่เราต้องคิดถึงผลประโยชน์รวมของสังคมว่าสังคมเนี่ย เบ็ดเสร็จสุทธิแล้วเนี่ยคนที่ได้คนที่เสียเนี่ยใครมีประโยชน์มากกว่ากันนะครับถ้าเราสามารถที่จะตัดสินใจที่ทำให้คนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์แล้วเอาผลประโยชน์คนส่วนใหญ่เนี่ยชดเชยให้กับคนที่เสียประโยชน์เราก็สามารถตัดสินใจในเรื่องนั้นได้อันนี้มันอยู่ในพื้นฐานที่เป็นปรัชญาเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจของเศรษฐศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ public policy เนี่ยมันมีปรัชญาเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งปรัชญาเนี่ย over time มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปตามสภาพสังคมสังคมในสมัยก่อนก็ รัฐเป็นใหญ่นะครับแล้วก็สังคมปัจจุบันต่อมาก็มีความเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยมากขึ้นคุณจะเห็นว่าเนี่ยสังคมมันเปลี่ยนไปปรัชญาความถูกต้องสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตามที่สังคมนั้นวิวัฒนาการครับ
ก็คือคนสมัยก่อนนี้เขาก็คิดแค่ทำตามรัฐอย่างเดียวไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่
ใช่ก็อย่างยกตัวอย่างเช่นเรารู้จักอย่างบิดาของวิชาเศรษฐศาสตร์เนาะอดัมสมิธเนาะอดัมสมิธเนี่ยเขาก็เกิดมาในยุคที่ตอนนั้นเนี่ยเกิดการเขาเรียกว่าช่วงชิงอำนาจกันระหว่างว่า
นะครับ อ่า ปฏิวัติอุตสาห
คนที่เป็นชนชั้นปกครองนะครับกับชนชั้นที่เป็นพ่อค้านะครับก็ชนชั้นปกครองก็อยากจะเข้ามาบริหารจัดการเพื่อทำให้ สามารถที่จะเก็บเขาเรียกว่าค่าเช่าเศรษฐกิจเนี่ยมากที่สุดในขณะที่คนที่เป็นพ่อค้าเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ฉันก็สามารถจะตัดสินใจทางเศรษฐกิจได้ทำไมไม่ปล่อยให้ผู้ซื้อได้ตัดสินใจว่าเขาจะซื้ออะไรทำไมไม่ปล่อยให้ผู้ขายได้ตัดสินใจว่าเขาจะขายอะไรขายอย่างไรใช้เทคโนโลยีอะไรในการผลิตนะครับก็มาต่อรองกันนะครับอดัมสมิธเขาก็เสนอไอเดียขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะปล่อยให้ผู้ซื้อเป็นคนตัดสินใจเลือกนะว่าเขาจะเลือกอะไรเพราะทุกคนจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองในขณะที่คนขายเนี่ยเขาก็ควรจะตัดสินใจได้ว่าเขาจะผลิตอะไรผลิตยังไงและผลิตแล้วไปขายใครนะครับเพราะว่าเขาก็ตัดสินใจสิ่งที่ดีที่สุดนั้นต่างคนต่างตัดสินใจสิ่งที่ดีที่สุดแล้วท้ายที่สุดในการจัดสรรทรัพยากรก็จะมีประโยชน์ที่สุดนะครับมีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยมันก็เป็นปรัชญาที่พอมีอดัมสมิธเสนอขึ้นมาปุ๊บจริงๆแล้วตอนนั้นสังคมก็วิวัฒน์มาทางนี้นะครับแต่ว่าอดัมสมิธเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันแล้วเกิดเอกสาร ที่มีเกิดการเผยแพร่ทำให้ความคิดนี้เผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวางแล้วต่อมาก็ถูกพัฒนาเป็นวิชาเศรษฐศาสตร์
อ่าครับ อ๋อครับคือเรื่องแรกอาดัมสมิธเขาก็เป็นนักปรัชญาเนาะเขาก็เผยแพร่ความคิดนี้ออกไปเริ่มจากปรัชญาก่อนแล้วคนยุคหลังค่อยมา
นะครับ ใช่ใช่ ใช่
มันก็คือเศรษฐศาสตร์ในภายหลังก็คือ
ถึงมาจัดหมวดไปเป็นวิชาเศรษฐศาสตร์ในภายหลังเพราะว่าอย่างอดัมสมิธตอนแรกเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของ
อ่าครับ
moral เนาะพูดถึงเรื่องศีลธรรมว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้สังคมเนี่ยมีศีลธรรมในการจัดสรรทรัพยากรก็เป็นศีลธรรมเนาะ นะครับ
โอเคครับอย่างนี้ครับอาจารย์หลังจากที่ปรัชญาเนี่ยแล้วมันมากลายเป็นเศรษฐศาสตร์ที่เราเรียนอยู่
อืม ครับ
เพราะว่าคนรุ่นหลังเนี่ยนิยามปรัชญานี้ว่า เป็นเศรษฐศาสตร์เนาะ
ครับในเรื่องของการจัดการทรัพยากรเนาะอ่า
แต่ทีเนี้ย ใช่ครับแต่ว่าทีเนี้ยอย่างปัจจุบันเนี่ยผมก็เองก็เรียนเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันมี
อืม อืม
การวาดกราฟ
อืม
มีการใช้คณิตศาสตร์มาพิสูจนู่นนี่นั่นเนี่ยทำไมเราถึงต้องนำคณิตศาสตร์เข้ามาในปรัชญาแบบนี้ล่ะครับอาจารย์
อืม ฮะ อืม เพราะว่าต้องอธิบายแบบนี้เนาะคือศาสตร์ต่างๆเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยจริงๆช่วงนั้นเนี่ย สังคมก็เริ่มมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นในขณะเดียวกันเราก็เริ่มตั้งคำถามกับศาสตร์ที่มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์แต่เป็น pseudoscience อะนะกึ่งกึ่งวิทยาศาสตร์เช่นการเล่นแร่แปรธาตุอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือว่าโหราศาสตร์อะไรพวกนี้เขาก็เริ่มมีการคิดว่าเฮ้ย เราเนี่ยจะต้องทำให้โลกต่างๆเนี่ยมันสามารถอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ได้มากขึ้นคำว่าวิทยาศาสตร์หมายถึงอะไรความวิทยาศาสตร์หมายถึงว่าคุณทำซ้ำได้คุณทำแต่ละครั้งเนี่ยผลออกมาเนี่ยมันจะได้ไม่ต่างกันนะครับนั้นเศรษฐศาสตร์เองมันเป็นสังคมศาสตร์ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าศาสตร์ของฉันเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่สามารถอธิบายสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้จริงไม่ได้มโนไปเองนะครับเราก็เลยเอาความคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามา apply กับทางด้านสังคมศาสตร์นะครับ apply ยังไงนะครับ apply ในการที่ว่าเราสามารถอธิบายความต้องการของแต่ละคนเนี่ยนะด้วยโมเดลทางคณิตศาสตร์นะครับว่าแต่ละคนตัดสินใจอย่างไรนะครับเขามีถ้าเปลี่ยนจากวิธีคิดของคนให้กลายเป็นโมเดลทางคณิตศาสตร์เนี่ยทำอย่างไรเพื่อมันเป็นทางคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะคำนวณหาคำตอบได้นะครับเราสามารถที่จะ simulate เราสามารถที่จะประมาณการได้ว่าถ้าเราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เช่นถ้าคุณเก็บภาษี ผลจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณจ่ายเงินอุดหนุนการศึกษาจ่ายเงินอุดหนุนวัคซีนผลจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเราเก็บภาษีคนไม่เท่ากันหรือว่ามีการเก็บภาษีจากการนำเข้าสินค้าเนี่ยผลประโยชน์ที่เกิดกับคนผู้ผลิตใน sector ต่างๆจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้มันคือการ simulate โดยใช้คณิตศาสตร์มาช่วยเพราะฉะนั้นเศรษฐศาสตร์เนี่ยพอเอาคณิตศาสตร์มาช่วยปุ๊บตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราสามารถอธิบายโลกที่มีความซับซ้อนได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็เอาวิชาอย่างสถิติเนี่ยมาใช้เช่นกันว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดในโมเดลทางคณิตศาสตร์เนี่ยเวลาไปเอาข้อมูลจริงๆเนี่ยมาพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงตามโมเดลคณิตศาสตร์เนี่ยจริงหรือไม่นะครับอันนี้เราก็ใช้สถิติมาพิสูจน์ได้ว่ามันจริงหรือไม่จริง ซึ่งอันนี้ในทางเศรษฐศาสตร์ปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นเศรษฐมิตินะก็คือ apply สถิติกับ apply คณิตศาสตร์มานะครับพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ Nobel Prize ก็บอกอ่ะไอ้สังคมศาสตร์อันเนี้ยมันเป็นวิทยาศาสตร์นะ แล้วมันก็สามารถต่อยอดได้ แล้วมันก็มีประโยชน์กับสังคมเนาะ
ครับ
ก็เลยให้ Nobel Prize นะครับเป็นลักษณะแบบนี้
ก็คือเศรษฐศาสตร์ของเรานี่เป็น social science นะครับไม่ใช่โซเชียลอย่างเดียว
ครับ ใช่ใช่ใช่
ครับ ผมนี่ฟังอาจารย์แล้วผมอยากกลับไปตั้งใจเรียน แคลคูลัสกับ
<laughs>
statistics ใหม่เลยนะครับเห็นภาพมากเลยครับผม
ครับ ครับ
ทีนี้นะครับหลังจากที่เราเนี่ยจะมาปรัชญามาเศรษฐศาสตร์แล้วเอาคณิตมา
อืม
ทำให้มันจับต้องได้ทำให้เกิดการเปรียบเทียบได้เนี่ย
อืม อืม
แล้วคำถามที่คนส่วนใหญ่จะถามว่าแบบแล้วเราเรียนไปทำไมความสำคัญของการเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยอาจารย์พอจะตอบได้ไหมครับอาจารย์
อืม คือคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์เนาะมันก็จะมีการตัดสินใจอยู่ในหลายเลเวล ถ้าเราเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยวิชาที่เป็น core course เนี่ยจะมี 2 อัน ก็คือ macro economic คือเรียนเศรษฐศาสตร์มหภาค กับ micro economic คือเศรษฐศาสตร์จุลภาคเนาะ macro เนี่ยคือระดับชาติกับระดับโลก จริงๆตอนนี้ต้องไประดับโลกแล้วเนาะก็ดูว่าถ้าคุณเป็นผู้กำหนดนโยบาย คุณจะกำหนดนโยบายการเงินการคลังอย่างไรนะครับเพื่อจะทำให้สังคมโดยรวมมีสวัสดิการสูงสุด อันนี้มองในแง่ของรัฐบาลเนาะเพราะฉะนั้นนักเศรษฐศาสตร์ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะศึกษาเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายสาธารณะในทุกประเภทนะครับ นโยบายการคลังที่เกี่ยวข้องกับภาษีกับเงินอุดหนุนนะครับ นโยบายการเงินเกี่ยวข้องกับปริมาณเงินอัตราดอกเบี้ยนะครับ นโยบายต่างประเทศนะครับที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศเกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ และยังมีนโยบายสาธารณะต่างๆ มากมายการศึกษาสาธารณสุข แม้แต่การอาหารเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็เป็นเศรษฐศาสตร์เป็นระดับที่เป็นมหภาคนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเป็น ระดับที่เป็นระดับกลางลงมาเนี่ยก็จะเป็นเศรษฐศาสตร์อุตสาหกรรมถ้าเราได้เรียนกันนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการ วางแผนพัฒนา sector ต่างๆ อย่างตอนนี้เรามีพวกอย่างเราจะอุดหนุน อุตสาหกรรมอย่างรถยนต์ EV อย่างเงี้ยนะเราจะควรจะทำยังไงเราถึงทำให้อุตสาหกรรมนี้เข้มแข็ง ตอนนี้เราอยากจะผลิตชิปนะไมโครชิปขึ้นมาในประเทศไทยเราจะต้องทำยังไงนะครับ อันนี้คือระดับกลางคือระดับอุตสาหกรรม ระดับไมโคร ระดับจุลภาคก็เป็นเรื่องของคน คนตัดสินใจยังไงนะครับ ตัดสินใจยังไงถึงจะมีประสิทธิภาพที่สุด มนุษย์ตัดสินใจเราจะใช้เวลายังไง เราจะใช้เงินยังไง เราจะตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรต่างๆ ของตัวเราเอง กับครอบครัวของเราหนึ่งอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นระดับ อีกอันหนึ่งก็คือระดับหน่วยผลิตนะครับ หน่วยผลิต ปัจจุบันก็จะเป็นพวกบริษัทหรือ firm ภาษาอังกฤษเนาะ firm ก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำยังไงเราจึงจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ คนทำยังไง เงินทำยังไง ผลิตอะไรผลิตยังไงใช้เทคโนโลยียังไงเนี่ยพวกนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่บริษัทต้องเจอ เพราะอะไรเพราะว่าทั้งประเทศทั้งคนนะครับทั้งบริษัทเนี่ยทุกคนเจอปัญหา basic แบบเดียวกันหมดเลยคือ เรามีเป้าหมายที่วางเอาไว้แต่ทรัพยากรของเราจำกัดเพราะฉะนั้นเราจะจัดสรรยังไงเนี่ยอันนี้ก็คือพื้นฐานว่าทำไมในทุกๆการตัดสินใจในโลกนี้เนี่ยเศรษฐศาสตร์สามารถใช้อธิบายได้นะครับ
โอเคครับหลังจากที่ฟังอาจารย์เนี่ยผมก็เห็นภาพเลยว่าจากปรัชญามาสู่เศรษฐศาสตร์แล้วก็เอาคณิตศาสตร์มาใช้เนี่ย มันรวมๆกันแล้วมันก็เลยเป็นเศรษฐศาสตร์ที่ผมเรียนอยู่ทุกวันนี้เนาะแล้วก็คือผมก็ได้เห็นภาพเลยว่าเศรษฐศาสตร์มันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันเราทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นใหญ่ แมคโครเราก็เจออุตสาหกรรมเราก็เจอและระดับแม้แต่ระดับไมโครตัดสินใจในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็เจอมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันเรานะครับ เรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันก็คงช่วยให้เราตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับมองรอบด้านมากขึ้นทำนองนี้นะครับก็อยากจะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ ECONnerd ของเรานะครับเปิดมาด้วย topic ที่ว่าเอาใหม่เลยดีกว่า โอเค เคยสงสัยว่าเศรษฐศาสตร์
อย่าเก่ง